เล่นละ เล่นสกาแทนแล้วตอนนี้
นี่ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ก็มาไข่อยู่นี่
อืม
I got supplies.
ยังไงก็ต้องหามันต้องทางผ่านอยู่แล้ว มันต้องมาได้อยู่แล้ว
ว่าจะลองเล่นสกาดูแล้ว
ข่อยคูณสามที่ข่อย ข่อยคูณสามนี่ข่อยยิงถือบ่นี่ บล็อกเล่นไปบัตร
ไม่มีนาฬิกา
เล่นได้คูณหกกับคูณสองไหม
คูณสองพี่เจอเพียบเลย
บ่เห็นไหมเห็นได้คูณสามไหม นี่เล่นคูณสามนี่นี่คูณสามคูณหก ซื้อบ่วะซื้อมีสิบสิบสามบาท บ่พอมันต้องยี่สิบ เอ้าสามสิบห้าตัว เอาคือเดือหลายแท้ เอ้อ ผู้ใดยิงวะ
ปืนพี่ลั่นปืนพี่ลั่น
ลั่นก็ลั่นถึกหม้องโพด
<laughs>
โอ้เพีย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 เห็นแล้ว
Watch out!
บัดบัดชุบบัดชุบบัดชุบสามตัวเลย เอาไปดักที่บ้านชุบหรือวะ โอ้จุดข่อย วันไปเอาดาวดาวคาดได้เด้ เหลือไปตรงใดก็เห็นนี่นี่
เฮ้ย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  เอ้าเป็นอะไรวะ
เล่นเกมกัน
ทำไมมีคนยิงพี่เหรอ
ก็ได้ยินฟัง
ไม่
เพลงนี้ไม่ได้
โอ้ยมีมอไซค์มา มีมอไซค์มา
มอไซค์เบอร์สาม
โอ
โอ้ยตกใจ้เบิด
ยแสดงว่า มอเตอร์ไซค์เบอร์สามแน่เลยชนพี่เมื่อกี้นะในน้ำอ่ะ
พี่มุดแล้วพี่ไม่ลุกพี่ไม่ขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามุดไม่ขึ้นมันก็เจ็บนะพี่
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ใช่มัน
ตายดึกตายดึกตายดึกนั่นแหละ
มัน
เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ ไม่เอาอ่ะ เอฟ โฟร์ เอาไปแล้วยังนี่นี่เอฟโฟร์
I got supplies.
มัน อึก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 อยู่เมื่อกี้เนี่ย
มี
เก็บศพมันไปเก็บศพมัน
เดี๋ยวไปนอนหน้าโรง
แล้วขอเก็บเองก็ได้ที โอ้คูณสองได้แล้ว โอ้โดดมันโดดมายองข่อยได้ว่า
ไปซื้อของร้านค้าก่อน
โอ้คูณสามก็นิ่งอยู่นี่หว่า ก็ต้องแล้วคูณสองอู้คูณสามแย่งกว่าอีกวะ ก็ดี <laughs>
เป
ลาดคิ้วมูเสยวะ
้
ลาดคิ้วมูเสย
ทำไมทำตัวอย่างนั้น
เอามันยิงถึงเองเฮ็ดจั่งใด เอาคนละตัวตัวเนาะเจ้าได้ตัวหนึ่งข่อยได้ตัวหนึ่งตัว
เออ ว่าเป็นหยังดอก
ข่อยได้ตัวหนึ่งเจ้าได้ตัวหนึ่ง
ฟังได้แล้ววะ
โอ้ข่อยไปซื้อยาก่อน เพราะว่าตานี้ข่อยสิตาสุดท้ายแล้วเพราะว่าข่อยสิเป็น อาร์ วี หมู่ทักมาสิบรอบแล้วนี่
ค่อยก็จะทำงานคือกัน
ขาด ขาดแคลนขาดแคลน ขาดข่อยบ่ได้เลยพวกนี้ เพราะว่าข่อยเล่นคิโนโตะเนาะ เขาเล่นแท้ง
โอ้โหแล้วมันไม่ขึ้นหวะ ขึ้นตรงนี้ได้มั่งเนี่ย
อืมเกาะสามเกาะเสริมโอ้เละเยอะ โอ้คือหลายแท้วะ airdrop ตกข้างหน้าพร้อมบัดนี้โอ้ยงานเข้าเลยบัด
เอ้า
เอ้าผู้ใดถูกยิงวะ
เบอร์สาม
มันอยู่ตรงไหนอะ
มันนอนอยู่นั่นน่ะมัน
อยู่บนเขาอะ
เบอร์สามมันอยู่ไหนอ่ะ
นอนอยู่
บ้านชุบ
อ๋อนี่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 
มันนอนอยู่ตรงนั้น
ต้นไม้บังเมื่อกี้ต้นไม้บังไม่เห็นมัน ตรงเขาเนี่ยมันวิ่งเข้าตรงเขาเนี่ย
เห็นแล้วมันอยู่หินมันอยู่หิน อยู่หินมันอยู่หิน นี่มันอยู่หินนี่ เห็นมาแล้วมาแล้วนี่ตัวหนึงแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไหนวะต้นไม้เนี่ยโหตัดทิ้งดีไหมเนี่ย
เออพี่ก็มองไม่เห็นเห็นแต่ต้นไม้วะ
<laughs> ต้นไม้นี่ตัดทิ้งดีไหม
หาเลื่อย หาเลื่อยมาตัดหน่อยสิ
อ่าแน่มันมันยิง
โ
โอ้ย
มันมันยิงมัน
ห
สไนเปอร์มันยิงข่อยแล้ว
ยิงกันอยู่ อ่ามันยิงอยู่มันยิงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายก่อนย้ายจุดก่อน
พี่ไม่เห็นมันนะ
เออพี่ไปตัดต้นไม้ให้ผมหน่อย
เออ
ต้องโทรไปบอกทาง PUBG ให้เอาต้นไม้ออกให้แล้ว
<laughs>
เออ บังอยู่นั่นแหละ เอาเลื่อยไฟฟ้าไปตัดหน่อยดิ
ไม่ตรงไม่ตรง
ได้
ขวาหน่อยขวาหน่อย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ไม่เห็นน่ะ
วงบีบแล้วมันก็ออกมาอยู่แล้วล่ะ
บ้าน
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นได้ไงวะ
คนละตัวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตัวเดียวนะ
ครับ
อ้าวไอตัวที่ผมยิงมัน หายไปไหนวะ
น้ำพี่ไม่เห็นมันอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมก็ไม่เห็นพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันก็ยิงผมอะ
มันอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
Watch out!
อยู่นี่อยู่หินอยู่หินอยู่หิน ยิงผมอยู่นะ
อ๋อน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันนอนอยู่แล้วน้
เรียบร้อยเรียบร้อยน็อกแล้ว
ไหนพี่ mark ให้ผมหน่อยพี่ พี่วิ
น็อกแล้ว
ำนอกแล้ว
เอา
Help!
ตามแม่งเลยอ้าวไอ้เหี้ยแม่งเลยข้างหลังยิง
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยลากไปสามตัวแล้ว มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงฝั่งนู้นฝั่งฝั่งบ้านห้องน้ำฝั่งนู้นเข้าวงเลยเข้าวงเลยเข้าวงเลย ไม่ต้องห่วงมันชุบไม่ได้แล้ว
ไปน้ำไปน้ำเราไปทางนี้
ไปพี่
ไม่เอาครับไม่เอา
ใช่ใช่ไปตามตามเบอร์สามอ่ะ เอ้ยตามเบอร์สอง ผมยิงล้มไปหมดแล้วตรงนั้นอ่ะ ได้คิวแล้วตัวนั้น
Awesome.
ได้สามสี่ตัวมั้งเมื่อกี้
หึ
เหลือตัวเดียว
พี่ข้างหน้านี่ตรงนี้
นี่นอนกลน
น้ำมาทาง
Marked a
ตรงนี้
นี้นะ
location.
ตรงนี้ตรงนี้
นอนพูดนอนกลนเดี๋ยวแบบดัง
เจ๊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 สเต็ปไม่ดีอ่ะ
ว่า
นอนตรงกลางเลย
โอ้โห
เอาให้
สสเต็ปอะไรพี่เน็ตไม่ดี
โอ้โหปาระเบิดใส่หัว
นั่นเห็นไหมอีสาดเอ้ย
เอ้า
เน็ตมันไม่ได้
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองผมติดตามเบอร์สองอยู่
มันเน็ตมันปิง
โอ้โห
สเต็ปนอนยิงเลยนอนยิงนอนยิงได้เลยนะเมื่อกี้
It is showtime.
ปื้บปื้บปื้บตายแล้ว อู้เดี๋ยวห้าตัวเองเหรอ
มันอยู่หลังก้อนหินอ่ะ มันอยู่หลังก้อนหินนะน้ำ
อ่า
อืมไอโฟ
ยายาน้ำเราเยอะอยู่
โฟ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอซี
วิ่งวิ่งวิ่งไปหิน วิ่งไปหินเล็ก มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ใช้ซีเนาะ
ออกออกแล้วมันออกมาแล้วออกมาแล้วมาออกมาแล้วน้ำ
สวย
เออ
สวย
ในมึง
สวยสวยสวย
สันดาน น้ำไปเอาของที่กล่องพี่ก็ได้ของเยอะ
Awesome.
เข้าวงก่อนดีกว่า มีมันมีข้างหลังตัวหนึ่งนะ ไม่รู้มันเข้าวงหรือเปล่า
น้ำเหลือสามตัวน้ำน้ำเหลือสามตัว
ใช่ใช่ใช่ฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
โอ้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 
ฝั่งขวา
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
โดดโดดออกวง โดดออกวง <laughs> ไม่ทันแล้ว
คนคน จะนอนไม่หลับ
อ้าว
ไม่ทันแล้ว
Awesome.
นอนนี้นอนนี้
ว้ายบวกสิบสี่ นี่ใส่ตัว
พี่